ตามกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาจัดการน้องนุ้ย ตำส้มตำยั่วๆจ้า
ตำพริก
เอาน้องนุ้ยจัดการลูก
ตำพริกเสร็จแล้วเนาะปรุงเลยจ้ะพี่น้อง
ของลุงเอาอย่างไร
ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ของนัวเนาะพี่น้องใส่หลายเซฟหลายใส่หน่อยเซฟหน่อยนี่ผงชูรสเนี่ย
พอ เอาต่อ มะนาว
โอ้น้ำหลายหนาของน้ำนัวเลย
ได้บอกว่าเปรี้ยวจี๊ดอะน้องนุ้ยเอ้ย
เปรี้ยวๆหวานๆเลยจ้ะพี่น้อง
น้ำลายไหลเด้อจ้ะพี่น้อง
ใส่ถั่ว มะเขือเทศจ้า ปรุงเสร็จแล้วเนาะ
รสชาตินะ โอ้ยเบาๆด้วยน้องนุ้ยระวังสวกตาแม่ เอ้ยใครเห็นก็ น้ำลายไหลรอแล้วจ้ะพี่น้องเอาปูลงลูก
แล้ว คิดไหม อร่อยมากเลย
ปลาหมึกข้างบนนะ
ยากมากจ้า
ยั่วบัดนี้ ใส่ปลาหมึกนำจ้ะพี่น้อง
โอ้แต่เครื่องก็เต็มครกแล้วเนาะ
น้อง น้ำลายไหลเลยจ้า
ปรุงเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
ส้มตำยั่วๆนะจ้ะช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง ตำเข้าไป
กลิ่นหอมยั่วยวน
หอมขนาด
ซิมกันเลยจ้ะพี่น้อง
ได้แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
อร่อยอยู่
แซ่บหรือบ่
แบบน้ำจากนี้ไม่เปรี้ยว
ไป แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
เสร็จแล้วเด้อจ้า
เอานั่นลงมาลูก
เอาอะไรจ้า
ถาดไหม ลงลูก ตำในครัวด้วยจ้ะพี่น้อง
มือจักหน่อย
เสียงอาจจะบ่สว่างปานใด เอาพอ ว่าทำลายอะไรแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตำส้มตำกันจ้ะช่วงบ่ายด้วยจ้ะพี่น้อง
พาลูกหลานมาเจอเนาะ
ชวนลูกสลานมากินเนาะ กินหลายๆคนจ้ะพี่น้องจังแซ่บอย่ากินผู้เดียวเนาะบ่ค่อยแซ่บเด้อจ้า
มาจ้ะมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะจ้า
สาวๆทั้งนั้นนะจ้ะนี่ลูกหลานทั้งนั้นจ้ะพี่น้อง
มากินเลยจ้ะ
เอากินลูก เอาอย่างซอสใส่มือ
ใส่มืออร่อยกว่า
ใส่มืออร่อยกว่ากินแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้เผ็ดเนาะ
แซ่บกินหลายคนกินหน่อยคนบ่ค่อยแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องอาจจะบ่ได้ยิน พี่น้องพอได้ยินอยู่ปะเนี่ย มือยอด
เดี๋ยวสดแห้งหลายเด้อเพชร
เผ็ดขนาดบ่ น้องนุ้ยฝีมือน้องนุ้ยเด้อจ้าพี่น้อง
แซ่บคือเก่า
ส้มตำยั่วๆจ้า ยามบ่ายเด้อจ้าพี่น้อง มากินกัน
ใส่ปูม้ามันเด้อพี่น้อง
หลายคน แซ่บบ่น้องเนย
แซ่บจ้า
น้องนี่นะแซ่บบ่ลูก
แซ่บจ้า
เฮ้ย ลูกผู้ใดเนาะอันนี้มัน คืนบ่สาวิ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยจากเหงื่อจากพัดลมเป่าโว้ย นั่นน่ะฝนตกกันยังฮ้อนเนาะ แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ยหลายคนกิน กินผู้เดียวพอแซ่บเด้อจ้า ต้องเผ็ดต้องแซ่บ จวดนะพี่น้อง จวดยามบ่าย พัก เป็นสลัด กับผักกาดแก้วน้องน้อยผักกาดแก้ว
จ้ะ
ก็มันก็หินนะจ๊ะพี่น้องโรย โรยแล้วแต่ว่าบริตำใส่กันเนาะน้องน้อยเนาะ
จวดยามบ่ายมันแซ่บแต่แท้
เจ็บหมดเลย
แซ่บจ้ะ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าอ่ะ วิแซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้า
เสียงดังติลูก แพทเดี๋ยวแซ่บบ่แพท
แซ่บ
คนท้องหมูกินน้ำเด้อจ้าพี่น้องมาเนี่ย
บ่จะบ่กินกันแค่หลายมันคงบ่อยากกินจ้ะ
ขนาดแล้วจะเหือจะข้าวพี่น้องเอ้ย เตรียมน้ำไปเด้อ กินไม่อิ่ม เนี่ยก็ตำมะฮุ่ง ใส่ปลาหมึก ปูม้าดองเนาะ ปูม้าสาวลุง ซื้ออยู่ตลาดจ้ะพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวแจกน้ำสาวๆก่อนจะไปเพชร
เอาประกอบแก้วคนมาเยอะหรอก
ปลากินไปตาแซ่บเนาะ
แซ่บพี่น้อง
มา กินแล้วกัน
เอาจ้าเอา
คนท้อง
ใส่น้ำจ้าไป
เอาเพชรพี่น้องกินน้ำกันหน่อยก่อน
เอาลูกหลานเอาไป
แซ่บกินให้เป็นตาแซ่บมันจิล่ะ เดี๋ยวพี่น้องคนจีบเสื้อว่าแซ่บอีกเลย ไป เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย กินหมดแล้วมาเบิ่งแล้วเนี่ย ตะปุ้ยถือกล้องมาเบิ่งเนาะเป็นอะไร
เป็นอะไรจ๊ะ
น่ะ
น้ำสิหมดแล้ว
เบิ่งพี่น้อง
ปลาดปูตัวใหญ่เนาะ
เอาละ นั่นละปุ้ยสาวปุ้ยไปนั่นละ
โอ้ยเบิ่งความปูเนาะดองเองบ่จะสะลุง
จ้า
ดองเองดองเอง กินอะไร
สวยขนาด
เป็นไดสาปากแดงแซ่บบ่
แซ่บ
อันเดี
น้องแซ่บบ่
ถาม
น้องวีแซ่บบ่ลูก
น้องวิแซ่บป่ะ
แซ่บบ่โอ้ยมีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้สาว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยอันนี้
อ้อมนู้นผลออกอ้อมนู้น
อันหยังนี่สาวเนโนะบ่นี่
สาวเนโน่จ้าเนโน่กินตำหุ่งนำมือเนี่ย
โอ ย
น้องนิน น้องนินน้องเนยมานำกันจ้ะพี่น้อง
มีแต่ลูกมีแต่หลานจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องทาเบิ่งคำนี่
โอ้ย ปากเจ้าเนาะยายเนาะโอ้ยคักขนาดเลย
แซ่บ ตำเองแซ่บเองนะพี่น้องเนาะ
เทศขนาด
เผ็ดเองนำ
กินกับมือไปแต่แซ่บ
แซ่บหลายคนกินไปเดียวบ่แซ่บเด้อ
ตำยำไหนมืดยำหั่นเนาะ
เป็นปูพี่น้อง
อีพ่อแล้วสู่บ่ไหวจากบ่าวต้อมพลเพชร มันก็ทีนี้
เอาบ่ทันได้กินเขาก็กินนี่ก่อนก็ได้
ครับ สุดยอดพี่น้อง
เข้ากันดีดีตำหุ่งกับปลาหมึกเนาะ
ยกมือเหอะ
ใส่กระปุ้นนำ
เหอะจะเข้า
แซ่บเนาะ
หลายคนกินแซ่บ มีผู้นึงเด้อบอกปากเลย เงียบกิ๊บสองคนเนาะ แซ่บอยู่บ่น้องเนยน้องนิน
แซ่บจ้า
<laughs> น้องเพชรเป็นอะไร ขอท่าอยู่ปะล่ะ
เพชรคือเก่า
เป็นคือเก่า
กินหลายคนพี่น้องอาจจะบ่เห็นด้วยจ้ะ ถ่ายไกลเดี๋ยวพี่น้องจะบ่เห็นอีก
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้ว เบิ่ง
น้องนินยิ้มดูลูก
แซ่บบ่
เจ็บบ่ โอ้ยบุญน่ะ
สุดยอดปะ
มีแต่ผู้สาวคนคน คนคน ป้าชิมืดแล้วเนาะ
ขอท่าน่ะ
โม10 นาที
หลายคนพี่น้องกิน
นี่ปู
โอ้ยโอ้ย
ปากแก้วนี้นะ
ปากบ่แห้งมันมีแห้งย่างเนาะปากบ่แดงมันมีแห้งย่างจ้า แซ่บ
ตัวเนาะ กิน เผ็ด กินอิ่ม
อิ่มแล้วมัน
ไปหาก่อนเลย จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลนะจ้าจ้าอย่าเพิ่งเบื่อสาวลงกับบ่าวต้อมนะจ้าพี่น้อง ยามหาเฮ็ดกับสิพาไปหาเฮ็ดจ้า ไป สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย